สืบเนื่องจากวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย จับกลุ่มวัยรุ่นได้กัญชาได้ของกลาง ส่ง ดำเนินคดีที่สภ.เสร็จแล้วเราขยายผลว่าในกลุ่มนี้มันจะมีกลุ่มของใน เอ่อในจัดเตรียมยาเสพติดที่เอามาขายกับกลุ่มวัยรุ่น จะลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางตอนเหนือเนี่ยต่อมาตลอดต่อมาเมื่อวานก็จับกุมได้ในวันชัยกับนางสาว ภัสราพร สองคน นะเป็นคนนครปฐมแล้วก็อุทัยธานี พร้อมด้วยของกลางนี่นะฮะก็คือยาอี แล้วก็วัตถุออกฤทธิ์เคตามีนอีกสามสิบกิโล นอกจากนั้นยังเป็นพวกยาไฟยาเลิฟ อีกแปดสิบเจ็ดเม็ด แล้วก็ยาเคบีก็คือยาไอซ์ผสมยาเค ยาเลิฟกัญชา จะไม่มียาบ้า ไอ้พวกนี้กิโลนึงไม่ต่ำกว่าสามแสนบาทนะ ไอ้พวกนี้ ไม่ใช่ไปมาจากโรงพยาบาลอะไรทำนองนี้แล้วก็แฝงมาด้วยยาเสพติด ก็ให้มุ่งเน้นปรากฏว่าก็จับได้จริง จะพูดทุกอาทิตย์เลยหนึ่งเรื่องการพนัน บ่อนการพนันตู้ม้าต่างๆนะ ตามนโยบายผบ.ตร.เลยต้องไม่มีเด็ดขาด